อือฮึ
สวัสดีครับ วันนี้อาหารลาบเป็ดต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ อ่า หัวท้าย แต่ยังไม่ย่างนะ ยังไม่ได้ย่าง ยังไม่ย่าง แต่ว่าเราจะทำแจว เรียกว่าแจว กินกับ อ่า ย่างหัวท้าย แจวนี้ อ่า ก็จะใช้ บีเป็ดนะครับ บีเป็ด บีเป็ดนะ ก่อนที่จะทำก็ได้มานะครับ แต่ว่ามันแตกนิดนึงนะครับ บีเป็ด ขั้นตอนแรกก็เอาบีเป็ดไปลวกกับน้ำน้ำต้ม น้ำต้มเป็ดนะครับ ที่เราทำไว้เออนี่น้ำต้มเป็ดอันนี้ต้มเป็ดเลยต้มไปไปชั่วโมงแล้ว
น้ำต้มนี่ใส่อะไรบ้างคะ
ดูในคลิปน้ำต้มเป็ดนะครับ ใส่อะไรก็
อ๋อได้ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือจะทำเอามาลวกก่อนนะครับ แต่ที่จริงก็ไม่ลวกละเอามาใส่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ
มันไม่ขมเหรอคะ
อ่าบีก็ได้ขึ้นชื่อว่าขมนะครับบี บีทุกอย่างบีวัวบีอะไรก็ขึ้นชื่อว่าขมนะครับ
เอามีคนอยากให้รีวิวอะไรคะ
อ่า
ยิงตังนะคะ กินอะไรคะ
แล้วก็ลวก ลวกแล้วลวกบีนะครับ ต่อไปใส่ก็ธรรมดา
ยายา ยายา
ใส่พริกครับ พริก พริกครับเรียบร้อย ใส่พริก อ่า ใส่ ข้าวคั่วเหมือนกับ เหมือนกับทำแจ่วเพียนนะครับ ใส่ข้าวคั่ว โอเคครับ ต่อไป ผงนัว โอเคครับ เหลือหนึ่งอย่าง น้ำปลานะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาเป๋าฮื้อนะครับน้ำปลาเป๋าฮื้อก็เค็มๆหวานๆนะครับ อ่า แล้วก็หั่นหอมครับ แต่ที่จริงน่าจะย่างเป็ดซะก่อนเนาะ ย่างเป็ดยังไม่ย่างไม่เป็นไรนะครับ
เอาน้ำจิ้มก่อนนะคะ
ไม่ได้กินให้ดู
แล้วก็
ทำน้ำจิ้มก่อน เสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหัวท้ายนะครับ อ่า เสร็จแล้ว รสชาติ รสชาติก็จะ น่าจะโอเคอยู่นะครับ เราลองจิ้มดู อื้อหือ
เป็นไงคะ
ขมดีนะครับ ขมดี ขมดี รอแต่ รอแต่ ย่างหัวท้าย อ่ะ ต่อไปเราก็จะย่าง หัวท้ายก็ไม่ได้ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับ
ใส่เลยคะไม่หมักหมักไหม
เวลาเวลาเราย่างหัวท้าย นะครับ เนี่ย เกลือครับ เกลือนิดนึง
หัวเป็ดหัวเป็ดกับท้ายก็คือท้ายคือตูดเหรอคะ
นะครับ ครับ หัวท้ายก็คือ
ว่าขาใช่ไหมคะปีกเหรอคะ
แต่ว่า เขาบอกว่าอร่อยที่สุดก็คือการย่าง เป็ดเนี่ยใช้ใส่ปลาร้าด้วย ใส่ปลาร้านะครับใส่ปลาร้าลงไปอุ๊ยชั่วเกือบเนี้ย
อือหืออือหือ
นะครับ ใส่ปลาร้าปลาแดกเราเนี่ยครับ อ่า
ใส่ใส่เกลือเหรอคะเกลือแล้วก็ปลาร้าเหรอคะ
เรา เกลือนิดนึงนะครับ ปลาร้ามันจะเค็มนะครับ อย่าใส่เยอะ ยังว้าวหัวใจลืมเอาไปต้มก่อน อ่า
ได้ที่แล้วป่ะ
มันก็จะเป็นอ่า
หอมๆเหรอคะ
ออกหอมๆนะครับ เสร็จแล้วครับปลาร้า แล้วว่าเราจะจิ้มน้ำจิ้มอยู่โอเคนะครับเสร็จแล้ว
ไปล้างมือ
เราก็จะเอามามาย่าง
ไปล้างมือก่อนไหม
เอามาย่างนะครับ
ไปล้างมือก่อนไป
มาย่างตรงนี้นะครับไฟเราได้ที่แล้ว หลังจากนึ่งข้าวเสร็จเราก็มา ดำเนินการ ย่างครับ
เตาสู้ชีวิตมาก
ก็ย่างเลยนะครับธรรมดา อ่ะหัวท้าย
เอามือจกนะคะมือจกเลยค่ะ
ใช้มือเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่าจะได้ล้างครั้งเดียว หัวก่อน
ครับ ตั้งจ้าให้น้องเล่นด้วยหน่อย
ภาษาบ้านภาษาบ้านผมก็เรียกว่าปิ้งปลาแดกนะครับ ปิ้งปลาแดกเห็นไหมครับ
ตั้งจ้าให้น้องเล่นด้วยนะลูก
ปลาแดกก็คือปลาร้า ปลาแดกก็คือปลาร้า โอเคครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ให้สุกนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ย่างไปเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาชิมให้ดูกับน้ำจิ้มที่ทำเมื่อกี้ น้ำจิ้ม แจ่ว แจ่วกินกับ ย่างหัวท้าย สูตรนี้เด็ดนะครับ อันนี้ ปิ้งปิ้งเป็ด แจ่วบี เนี่ยมาได้พี่น้องเนี่ยอันนี้ผัก ดอกแคขม
หลายอยู่ยังมันก็ไปเอามาปิ้งอีกอันนี้เด็กน้อยเขาสิกิน่อีนี่
อ่า นี
เด็กน้อยเขาสิกินอยู่มันก็ไปเอามาปิ้งอีก
อันนี้ อันนี้ตูดมันนะครับตูดเป็ด ย่าง
เขาสิกินปิ้งหม
โอเคนะครับ
ู
มามาซิมมึง คุยเจียว บีนะ
แล้วก็เอามาปิ้งเลยเดี๋ยวไฟไอ้ก็ย่างนั่นเลย นี่
ผมดีเนี่ยของผมเข้าไปเออ รสชาติ
หมูมาไฟไหมจ๊ะ
เอาใจครับ
ก็เอามาอีก
น้ำปลาร้า
เป็ดเอา
เอามาปิ้งไว้เด็กน้อยมันก็กินอันนี้แล้วก็ปิ้งไว้เขา
ใส่เกลือ อืมผมว่ากลมกล่อม
ไม่เงื่อนกับมีอยู่ มาปิ้ง
เรากินอันนี้แล้วก็ปิ้งอันนั้นไว้เขาตัว
อร่อยครับ อืม
เอามาปิ้งนะอย่าเอามาปิ้งอ่ะ
แซ่บเลย เนี่ย อันนี้จะเป็นปีกปีกที่เรานะ
เราอุตส่าห์มา
ซับไปเลย นะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ยเจ้าบี อืม
เป็ดเป็ดตูดเป็ดค่ะ
ออกซ่องจอยกินจนเบิดนี้ปลาหมูละเด้อหมูยังหาหากินลืมไรอึกอึกอยู่เด้อค่ะเด้อ
อืม อืมพอแล้ว
อะไรโอ้ยยายทอง
รับประกันความอร่อย แจ่วบีเป็ดกับย่างหัวท้ายครับ
อะไรเสียเต็มจาน
นี่ครับ เอาไปให้ชิมชิมเนาะ
อะไรต้องเบิดจาน
เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้กินด้วย โอเคอร่อย
เบิดจานบ่ได้หมูสีดาหมูตาเขียวแล้วหมูทากิน
มา
ศูนย์ละเด้อศูนย์ละเด้อ โอเคค่ะ
แซ่บอยู่แต่กินหลายบ่ได้หมูสิให้
เป็นลงจิ๊กเดียว
ขอบคุณนะคะ
ฝากติดตามช่องครูทศทศพลด้วยนะคะ